เอ็กโกวันนี้ก็ถือว่าก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆอย่างท้าทายมาอย่างต่อเนื่องทำให้เรามั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะบุกเบิกเข้าไปในธุรกิจไฟฟ้าแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับเอ็กโกได้อย่างยั่งยืน วันนี้เอ็กโกก็เติบโตมานะครับก็ครบรอบ 30 ปี ถ้าเปรียบเทียบกับคนนะครับว่าเอ็กโกเนี่ยวันนี้เติบโตมาเปรียบเหมือน คนที่เป็นหนุ่มวัยฉกรรจ์นะครับถือว่ามีความแข็งแรงมีความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้ประสบการณ์ นะครับมีความเชี่ยวชาญในธุรกิจผลิตไฟฟ้าวัฒนธรรมองค์กรของเอ็กโกเรามีความใฝ่รู้ในการที่ติดตาม การเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าของเทคโนโลยี นั่นคือเราสามารถที่จะใช้องค์ความรู้ประสบการณ์และความแข็งแกร่งของเรานะครับในการที่จะติดตามเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ก้าวผ่านปัญหาอุปสรรค ที่เข้ามาท้าทายการที่เราสามารถผลิตไฟฟ้าได้ประสิทธิภาพที่ดีเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมควบคู่กับการดูแล ชุมชนรอบๆโรงไฟฟ้าหาโอกาสในการที่จะเข้าไปในลงทุนประเทศต่างๆซึ่งแนวทางที่ เอ็กโก ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราไม่ได้มอง เอ็กโก แค่ทำธุรกิจแต่เราส่งมอบสิ่งดีๆให้กับ stakeholder ต่างๆ เอ็กโก เรามีความเชื่ออยู่นะครับว่าต้นทางดีจะส่งผลลัพธ์ปลายทางที่ดี ตลอด 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการยืนยันความ พร้อมความดีในเรื่องของต้นทางและเราก็กำลังที่จะส่งมอบปลายทางนั่นหมายถึงการไปบุกเบิกในธุรกิจผลิตไฟฟ้าในรูปแบบใหม่ๆ เมื่อสักประมาณ 2 ปีที่ผ่านมาเอ็กโกเราเริ่มที่จะไปแสวงหาโอกาสในการลงทุนในสหรัฐอเมริกา นะครับซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพมีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงมากนั่นคือทำให้เอ็กโกมองเห็นโอกาสในการเข้าไปลงทุนในอเมริกา วันแรกที่เราไปอเมริกา ไม่มีใครรู้จักเอ็กโกเลย นะครับเอ๊ะเอ็กโกเป็นใครนะครับมาจากไหน กล้าหาญขนาดไหนที่มากล้าลงทุนในอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นเราเองจะถูกตรวจสอบจากหน่วยงานภาครัฐต่างๆมากมายในการที่จะ certify หรือรับรองให้เรา เป็นผู้ที่มีศักยภาพในการลงทุนในอเมริกาได้ นั่นคือเป็นโอกาสที่เราสามารถที่จะ ไปลงทุน flagship โรงแรกนะครับเป็นโรงไฟฟ้า Combined Cycle ที่โรงไฟฟ้าลินเดนหลังจากนั้นหลังจากที่เราไปลงทุนโรงแรกสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือเรามีพันธมิตรแล้วครับเราเริ่มมีเพื่อนมีคนรู้จักเป็นโอกาสอย่างยิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะขยายลงทุนในอเมริกาได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนที่วันนี้เราเองสามารถที่จะ ไปลงทุนในบริษัทที่เป็น developer หรือเป็นผู้พัฒนาโครงการ ซึ่งก็จะเปลี่ยนรูปแบบการทำธุรกิจของ เอ็กโก จากเดิม เป็นการ ลงทุนในโรงไฟฟ้า แต่วันนี้ EGCO ไปลงทุนในผู้พัฒนาโครงการ เป็นบริษัท Apex เป็น Developer ซึ่งมี พลังงานหมุนเวียนนะครับ ซึ่งเป็นความต้องการของโลกในปัจจุบันนี้นะครับว่าอยู่ใน pipeline นะครับอยู่ในกระบวนการเตรียมการพัฒนาโครงการเนี่ยมากกว่า 50,000 เมกะวัตต์ เอ็กโกเองวันนี้เนี่ยเรามีการตั้ง เป้าหมายนะครับที่จะไปสู่ carbon neutral นะครับ carbon neutral ในปี 2050 นะครับนั่นคือเป้าหมายระยะยาวๆ ส่วนเป้าหมายระยะกลางๆ ก็คือความที่เราจะลดสัดส่วนของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงประมาณ 10% ตัวนี้เองก็เป็นเหตุผลทำให้ EGCO เองเราต้องมองหาพลังงานหมุนเวียนในการลงทุนเพิ่มมากขึ้น ควบคู่กับการลงทุนใน conventional โรงไฟฟ้าแก๊ส เดิมๆอยู่นะครับ อันนี้ก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรา คิดว่า ยังมีความจำเป็นที่เราต้อง สำหรับความมั่นคงพลังงานในแต่ละประเทศนะครับ ยังมีความจำเป็นที่ต้องใช้พลังงาน conventional ควบคู่กับพลังงานหมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง โลกให้ความสำคัญกับพลังงานสีเขียว โลกให้ความสำคัญกับพลังงานหมุนเวียนเพิ่มมากขึ้น พลังงานหมุนเวียนที่วันนี้โลกมองโฟกัสใหญ่ๆเนี่ยมี 2 ตัว ก็คือพลังงานหมุนเวียนที่ได้จากกังหันลม พลังงานหมุนเวียนที่ได้จากแสงแดด 2 ตัวนี้เนี่ยในภาษาศัพท์เทคนิคเขาจะเรียกว่า VRE Variable Renewable Energy ก็คือพลังงานหมุนเวียนที่ยังคงมีความผันผวน ความไม่แน่นอนทำให้พลังงานหมุนเวียนต่างๆ เหล่านี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะมาเป็นพลังงานหลักได้ หรือมาเป็นพลังงานหลักก็ได้ก็จริง แต่ว่าต้องลงทุน มากเลยต้องมีเรื่องของ storage system ต้องมี capacity เพิ่มมากขึ้นหลายเท่า นะนั่นก็เป็นโอกาสที่ทำให้ EGCO เนี่ยมองข้าม เอ๊ะแล้วมันจะมีพลังงานทางเลือกอื่นๆไหมที่ตอบโจทย์เรื่องของเสถียรภาพหรือความมั่นคง EGCO ก็เลยให้ความสำคัญเพิ่มมากขึ้นกับเรื่องของพลังงานทางเลือกอื่นๆ วันนี้เรามีความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือเรื่องของไฮโดรเจน เอ็กโกเองก็ถือว่าเราดำเนินธุรกิจนี้มานะครับด้วยความโปร่งใสมีธรรมาภิบาลนะครับผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ทำให้เอ็กโกเนี่ยสามารถยืนหยัดมาด้วยความถูกต้อง แล้วก็บวกกับความพร้อมในเรื่องขององค์ความรู้ประสบการณ์ แล้วก็มีความแข็งแกร่งอย่างที่บอกด้านสถานะเรื่องการเงินต่างๆทำให้เรามั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะบุกเบิกเข้าไปในธุรกิจไฟฟ้าหรือธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง แล้วก็สร้างความ แข็งแกร่งมั่นคงให้กับ เอ็กโก ได้อย่างยั่งยืน เอ็กโก วันนี้ก็ถือว่าก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆอย่างท้าทายมาอย่างต่อเนื่อง แล้วเราก็เชื่อมั่นว่าไม่ว่าจะไปอีกกี่ปี นะครับ 40 ปี 50 ปี เอ็กโก เองก็ยังคงมีความแข็งแกร่งมีความมั่นใจในเรื่องของความเป็นผู้นำในเรื่องของธุรกิจนี้นะครับแล้วก็ เอ็กโก เองยังคงยืนหยัดนะครับเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งแล้วก็ไว้วางใจได้ในการทำธุรกิจด้านผลิตไฟฟ้าและธุรกิจเกี่ยวเนื่องยาวๆเลยครับ